อ่าสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้อยู่กับคุณคร
คุณครูยุวดีเข็มม่วงค่ะ
ู
ครูสอนในรายวิชาขนมค่ะ
ครับ
เบเกอรี่แล้วก็ขนมไทยค่ะ
โอเค
คือเดี๋ยวจะทำวุ้นค่ะ วุ้นเพื่อเอ่อเป็นการรับรองแขกนะคะ ก็จะมีน้ำอัญชันกับเอ่อวุ้นค่ะ วุ้นมะพร้าวค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแช่ผงวุ้นค่ะ เพื่อ เพื่อเตรียมเอ่อขึ้นไฟค่ะ ให้ให้ทำเป็นวุ้นได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นการทำวุ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆแนะนำว่ามีส่วนผสมแล้วก็ส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ
อันนี้ก็จะมีเบกกิ้งโซดานะคะ ใช้สำหรับล้างผัก แล้วก็จะมีวุ้นกะทิ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะเป็น จะเป็นผงวุ้นค่ะ กับส่วนผสมก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ ต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นวุ้นที่ใช้
วุ้นกะทิ
เป็นวุ้นกะทินะคะ แล้วนี่ก็จะไว้ผสมพวกใบเตยค่ะ ส่วนนี้ก็จะไว้ผสมกับใบเตยแล้วก็อัญชันค่ะ
เอ่อเอากะทินะคะ ใส่ใน เอ่อหม้อก่อนนะคะ แช่ไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อว่าให้วุ้นเนี่ยมันดูดน้ำให้มันอิ่มตัวนะคะ มันจะได้ไม่คายน้ำตอนเวลาที่ ทำเสร็จแล้วค่ะ อ่าค่ะ ก็วุ้น หนึ่งซองนะคะ ใช้ปริมาณน้ำเท่าไหร่คะ
สองจุดห้าค่ะ
อ่าสองจุดห้า ลิตรนะคะ อ่า ต้องมีลิตรด้วยนะคะ อ่า มี สองจุดห้า ลิตร แล้วก็ตอนนี้เราก็คือตวงไว้บ้างแล้ว ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ กี่ลิตรคะ หม้อนี้กี่ลิตร
สี่จุดห้า
อ่า สี่จุดห้า นะคะ เราจะไม่ใช้เต็ม เพราะว่าเราจะ เอ่อ ให้วุ้นมันรู้สึกแข็งตัวนิดนึงนะคะ ถ้าอันนี้มันจะ ถ้ามันอ่อนเกินไปน้ำมันจะออกตอนเวลาเราทำเสร็จแล้วนะคะ อ่า ค่ะ ต่อไป ลำดับต่อไปก็คือให้นักเรียนใส่ในหม้อได้เลยค่ะ เทต่อเลย ค่ะเพื่อให้ ให้มันเข้ากันนะคะ ไม่ให้มันจับตัวเป็นก้อนนะคะ ไปนะคะ หม้อนี้แล้วก็ทางทางนู้นนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น ครึ่งหนึ่งนะคะ ซองหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อันนั้นครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นกะทินะคะ เอาไว้ใส่
สองอัน
เป็นวุ้นกะทินะคะวันนี้ ไปกั้นไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ ดูว่าวุ้นมันละลายดีหรือยังนะคะ แล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ปิดฝาเพื่อความสะอาดนะคะ ดีๆนะคะ ปิดฝารอสักครู่นะคะ วาง อันนี้คือจะเป็นน้ำอัญชันนะคะ ก็จะมี เอ่อใบเตยอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้น้ำอันนี้อัญชันค่ะ ค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมจากใบเตยนะคะ แล้วก็ มีสีจากอัญชันค่ะ
ก็อันเนี้ยตักเอา
อ่ะ ต่อไปนะคะ
เปิดเลย
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเดี๋ยวคุณหยิบเองก็ได้ค่ะมันร้อน
นี่คือ
ก็จะเอา ใบเตยออกนะคะ
นี่ตัก
ใส่
ตัก เอาให้เขาแต่งของงกับเอกขึ้นได้อันนี้มาทำอะไร อ๋อเขามาเป็นพวงเลย
ระวังร้อนนะคะ
นี่โดนมือเป็นไง แค่น้ำมันเกือบหมดกล่องเนี่ยเห็นไหมเนี่ย น้ำมันไหลหมด
ใส่น้ำอัญชันนะคะ นี่นะคะเราต้องดูสีด้วยนะคะ อ่ะดูใกล้ๆก็ได้ค่ะร้อนนะคะ ดูไหนอ๋อใส่ลงมาค่ะอ่ะใส่แค่นอน ทำไปดูสีไปด้วยนะคะ พอพอพอ ตอนนี้เราดูไม่ออกใช่ไหมคะเราต้องยก อ่าอ่านี่มันก็จะออกสีอย่างนี้นะคะ สวย พอใจได้ยังสีนี้สวยไหมคะดูดู
สวยค่ะ
ครึ่งกิโลนะคะ อ่ะพอค่ะ โอเค สักนิดนึงนะคะให้น้ำเดือด นะคะ แล้วก็ค่อยปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ก็คนให้มัน
ครบพอดีก็คือจะเอาวุ้นมาตั้งแล้วก็เวลาเอาวุ้นมาตั้งต้องคนตลอดเวลา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนอนก้นเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนๆไปทางเดียวกัน
คนไปทางเดียวกัน
เรียงลำดับจากที่เราเทก่อนอันดับแรกนะคะไหนอันไหนลงอันดับแรกใช่ไหมคะใสหรือว่าสี
ใสก่อน ใส
มี
สีก่อน
อ่า
สีก่อน เอาสีอะไรก่อน
เอ่อ มีสีก่อนแล้วก็เป็นใสใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นกะทิค่ะเราเรียงค่ะเราเรียงไว้แล้ว
อ๋อนี่คือวุ้นกะทิหมดเลย
ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นเอ่อวุ้น อัญชันนะคะ เป็นสีข้างบนจะเป็นอัญชัน แล้วก็เป็นสีใส แล้วก็ข้างล่างจะเป็นกะทินะคะ ก็ค่อยๆเทแล้วก็ดูสี
สีม่วงแล้วเนี่ยเอ้า ใส่อีก มือสั่นเหมือนกันก็นี่ ก็ ยกขึ้นมาดีนะ
เห็นไหมคะ
อีกนิดไหม อืมสีมันชุ่มๆหน่อย พอละ
อ่าให้ให้มัน ให้มันเท่ากันนะคะ
พอพอพอทีนี้
อ่าใส่ไปสองร้อยนะคะ
ค่ะ
ตวงเตรียมไว้นะคะ ให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่ คนจนกว่ามันจะเดือดนะคะ ให้วุ้นมันสุกสักพักหนึ่งเดือดสักพักหนึ่งแล้วค่อยเอาลง แต่ว่า อันนี้อย่าเพิ่งเอาลงเพราะว่าเดี๋ยวมัน ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ เตรียมใส่วุ้นนะคะ ต่อไปก็คือเตรียม พิมพ์นะคะ ก็คือเรียงใช่ค่ะ
ใส่ในนี้เลยเหรอคะ
เรียงพิมพ์ได้เลยค่ะ
ไม่ช่วยเลี้ยงเอง
ตัก วางชิดกันเกินมันจะไม่เป็นหม้อ แล้ว Thank you ไม่เห็นนะ ว่าสวยมากไหม
มีมากมีน้อยค่ะ ที่เป็นพวกอะไร ไม่ใช่ ที่ ส่วนสีเอาไว้ใส่กะทินะคะ อีกค่ะ อีกค่ะ มาค่ะ อีกนิดนึงค่ะ อ่ะพอแล้วค่ะ ส่วนน้ำที่อันนี้นะคะแต่ว่าอย่าให้มันเป็นอย่าให้มันเป็นฟองนะคะ ใส่ฟองออกแต่ฟองให้มันแตกออกด้วยนะคะ
ก็เตะเตะเตะฟองหน่อยทีนี้
เดี๋ยวเอาไว้ใส่กะทิด้วยนะคะพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอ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 
มันจะอันนี้ได้ไหม ไม่ใช่ ที่ที่ เอาที่จัดเอง
ไปแล้ว ดูดูไม่ดู อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเลย
แต่แต่มันมันเปลี่ยนแล้ว
ค่ะไม่แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน